ทางด้านของเลขาธิการศอรสก็แสดงความมั่นใจว่านายชัยเกษมนิติสิริในฐานะรองผู้อำนวยการศอรสจะปฏิบัติหน้าที่แทนร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้ครับหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากสภาพรัฐมนตรียืนยันพร้อมรับการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์และนปช.นายธาริตเพ็งดิตเลขาธิการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส กล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีพ้นสภาพจากความเป็นรัฐมนตรี ในจำนวนนี้มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศอรส โดยเชื่อว่าจะไม่กระทบการทำงานของศอรส เพราะยังมีนายชัยเกษมนิติสิริในฐานะรองผู้อำนวยการศอรส ทำหน้าที่รักษาการแทนได้ทันที แต่ส่วนตัวเห็นว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมพ้นจากสภาพรองนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่ยังมีสภาพความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ได้รับแต่งตั้งภายหลัง อย่างไรก็ตามเชื่อว่ารัฐบาลต้องมีการหารือกับกฤษฎีกาตีความคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งเพื่อความชัดเจนซึ่งไม่ขอเข้าไปก้าวล่วง ทางนี้เป็นอำนาจของรัฐบาลและกอรมน ที่จะพิจารณาแต่งตั้งผู้อำนวยการศอรสคนใหม่ ส่วนแนวทางการขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยให้คณะรัฐมนตรีรักษาการต่อไปหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นสภาพความเป็นรัฐมนตรีทั้งคณะนั้น ขณะนี้ได้ยกเลิกแล้วเนื่องจากยังไม่เกิดสุญญากาศในประเทศ อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมไม่ได้มาประชุมศอรส ซึ่งจะมีการประชุมในเวลา 14 นาฬิกาโดยนายชัยเกษมจะเป็นประธานการประชุมและจะมีการแถลงผลการประชุมต่อไปในช่วงเย็นของวันนี้ครับ